แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชมข่าวดีที่สุดค่ะและดีต่อใจมากๆเลยสำหรับค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่หลายคนรอคอยค่ะเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทจ่ายรวดเดียวเลยและจะมีการจ่ายเข้าบัญชีในวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการคลังการประชุมบอร์ดธกสออกมาแจ้งชัดจ่ายพร้อมกันทั่วประเทศพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่รอคอยทั่วประเทศติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยวันนี้ Esan Zap เกาะติดในส่วนของการประชุมบอร์ดธกสและมีการโพสต์ผ่านสถานีข่าวกระทรวงการคลังพร้อมกับเพจของทางกระทรวงการคลังยืนยันการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดหนึ่งถึงงวดเก้านะคะซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวจะได้รับพร้อมกันเลยสำหรับคนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็จะได้รับการโอนเงินค่ะและข่าวดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้และก็ดีต่อใจพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดค่ะค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือชื่อเต็มของโครงการนะคะเป็นโครงการสนับสนุนบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า แจ้งชัดค่ะโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเตรียมรับเงินค่ะเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากสถานีข่าวกระทรวงการคลังอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดจากการประชุมบอร์ดธกสโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันด้วยตัวเองค่ะเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการประชุมบอร์ดธกสนะคะซึ่งบอร์ดธกส มีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่งเป็นประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศก็ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ของโครงการนี้นะคะแล้วก็นายกรัฐมนตรีเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเกษตรกรโดยมอบหมายให้ส่วนงานที่เกี่ยวข้องเร่งไปดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนที่สุดและก็สรุปวาระการประชุมออกมาทั้งหมดสามเรื่องคือ หนึ่ง โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะเตรียมจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ค้างจ่ายตั้งแต่งวดหนึ่งถึงงวดแปดนะคะในวันที่เก้าถึงวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และเรื่องที่สองเฮกันทั่วประเทศเลยค่ะคุณผู้ชมพี่น้องชาวนาทั่วประเทศเลยโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอบที่หนึ่งที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือนหรือรับสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนนั่นเองค่ะและในการจ่ายเงินครั้งนี้วงเงินงบประมาณทั้งสิ้นกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะคุณผู้ชมเป้าหมายพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเลย สี่จุดห้าเจ็ด ล้านครัวเรือนโดยจะมีการเริ่มจ่ายเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ แผนการจ่ายเงินธกสแต่ละสาขาเดี๋ยวเรามาติดตามค่ะ แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอด้วยนะคะ เดี๋ยว Esan Zap นำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบแน่นอน อีกโครงการหนึ่งค่ะ ก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ซึ่งจะมีการเริ่มโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยเช่นกันค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นั่งเป็นประธานบอร์ดการประชุมธกสเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา และออกมายืนยันด้วยตัวเองผ่านสถานีข่าวกระทรวงการคลัง หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชม และสวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ